สวัสดีครับ วันที่ 31 ตุลาคม 2565 ครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ จะเปิดรับยื่นนะครับ ทางกรมบังคับคดีนะครับ จะเปิดรับยื่นขอรับชำระหนี้แล้วนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ ยังมี 2 ประเด็นนะครับ ที่หลายคนเนี่ยสงสัยและเป็นกังวลอยู่นะครับ เรื่องแรกนะครับสำหรับคนที่เข้าไปลงทะเบียนนะฮะ วันนี้ลิงก์ก็เข้าลงทะเบียนได้นะครับ ผมก็ลองเข้าไปแล้วนะครับ ใครเข้าไม่ถูกนะครับ ให้เข้าไปตรงที่ เรียนรู้เบื้องต้นนะครับฟื้นฟูกิจการนะ แล้วจะมีข้อที่ 6 นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็กดปุ่มลงทะเบียนแล้วลงทะเบียน แต่ข้อกังวลหลาย ๆ คนที่ทักมาสอบถามนะ คือเรื่องนี้นะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนไปแล้วนะครับ แล้วขึ้นว่าไม่พบถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์และฟื้นฟูกิจการแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ2ครั้งนะครับ อาจจะไม่เห็นทุกคนนะครับ อย่างเช่นก็คือ TikTok นะฮะไม่ได้ดันให้เราเห็นตลอดเวลาทุก ๆ คนพร้อมๆกันนะฮะโอเค คือที่ขึ้นมาอย่างนี้คือเขา แจ้งเรานะครับ สถานะของเรานะฮะ สถานะของเราไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ และฟื้นฟูกิจการอยู่นะฮะ ให้เราลงทะเบียนไปตามขั้นตอนปกติกดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนไปตามขั้นตอนนะครับ คือหลายคนทักเข้ามาถามนะครับว่าเป็นหนี้อย่างนั้นเป็นหนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นบัตรเครดิตเนี้ยจะยื่นได้ไหมอะไรเงี้ยขึ้นมาตกใจนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เราก็ต้องลงเพราะว่ายังไงเราก็ต้องยื่นขอรับชำระหนี้อยู่ดีเพราะเงินเป็นของเรานะครับ เป็นสิทธิ์ของเราเราก็ต้องยื่นนะครับ แต่สำหรับใครที่ล้มละลายหรือถูกพิทักษ์ทรัพย์อยู่โอเค อันนี้อาจจะเป็นขั้นตอนทางของกรมบังคับคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ แต่ถึงแม้นะครับ ถึงแม้เราเนี่ยถูกพิทักษ์ทรัพย์อยู่ยังไงเราก็ต้องยื่น ผมก็ต้องยื่นนะครับทำตามขั้นตอนนะฮะอย่างน้อยคือหนี้ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้ไปชำระหนี้ที่เราคงค้างอยู่ที่เราถูกสั่งพิทักษ์ทรัพย์อยู่ก็ได้ ก็จะได้ลดหนี้ของเราลงไปนะครับ และมีคนถามเข้ามาว่ากรณีเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายหลายหลายที่นะครับ แล้วตรงเนี้ยจะยื่นไปจะถูกพิทักษ์ด้วยกันหรือเปล่านะฮะ คือกรณีบัตรเครดิตเขาจะอายัดทรัพย์ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ไปไกล่เกลี่ยหรือว่าศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ อายัดเงินเดือนอายัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเขาไม่ได้เขียนชัดเจนนะครับ ว่ากรณีเคลมประกันลักษณะเนี้ย เขาจะอายัดได้หรือเปล่านะฮะ ยังไงเราก็ต้องยื่นไปก่อนนะครับ ยื่นไปก่อนเพราะว่าให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เขามีหน้าที่ที่จะทำงานต่อไปของเขาต่อไป ถ้าเราอยู่ในฐานะที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์อยู่นะฮะและไม่ได้เป็นบุคคลล้มละลาย อันเนี้ยถ้าขึ้นลักษณะไม่พบว่าถูกอย่างเงี้ยยื่นไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลครับ ยังไงเราก็ต้องยื่นขอรับเงินของเราอยู่ดีนะฮะ ถ้าไม่ยื่นก็เสียสิทธิเสียโอกาสตรงนี้ไปนะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นผมผมก็ยื่นครับ อย่างน้อยคือได้เงินตรงนี้มาใช้หนี้ถ้าผมเป็นหนี้อยู่นะ อีกเรื่องครับ คนที่ลงทะเบียนแล้วแล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วไม่มีสินมั่นคงให้เลือกนะครับ รอพรุ่งนี้ครับวันที่ 1 พฤศจิกายนนะเขายังไม่ได้เปิดนะ ตอนนี้นะฮะหลายคนนะครับสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีให้เลือกเขายังไม่ได้เปิดนะครับ1พฤศจิกายนนะพรุ่งนี้นะครับใครสงสัยข้อมูลทักเข้ามาสอบ